สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ topic ของวันนี้นะคะมันเพื่อความแฟร์เนาะเพราะว่าเราเคยพูดถึงพฤติกรรมหรือว่านิสัยของคนไทยไปแล้วนะคะ ที่คนไทยคิดว่ามันปกติดี แต่พอมาอยู่ญี่ปุ่น หรือว่าเวลาคนญี่ปุ่นมองเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาคิดว่ามันแปลกๆ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปนั้นนะคะ ก็สามารถไปตามดูกันได้ค่ะ และแน่นอนด้วยความที่ว่า background ของแต่ละประเทศแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว การที่คนต่างชาติจะมองว่าเอ้ยพฤติกรรมบางอย่างของคนไทยเนี่ยมันแปลกดีนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลก ในทางกลับกันค่ะ ก็มีพฤติกรรมบางอย่างของคนต่างชาติที่คนไทยคิดว่าแบบเอ้ยทำไมแปลกจังอะไรเงี้ยค่ะ เคลมไว้ก่อนนะคะว่าคำว่าแปลกของเราเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะ บางอย่างเนี่ยมันก็ดีบางอย่างมันก็ไม่ดี บางอย่างมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีผสมอยู่ในตัวของมันเอง ดีไม่ดีชอบไม่ชอบนี้เราคิดว่าแล้วแต่คนเนาะแล้ววันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงพฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่คนญี่ปุ่นทำแล้วคนไทยแบบเรารู้สึกว่ามันแปลกดีนะ รู้สึกประหลาดใจค่ะ ซึ่งที่เรารวบรวมมาสำหรับวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 12 อย่างด้วยกันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็อาจจะมีวันเสาร์ด้วยเป็นบางครั้ง นานๆที คือสำหรับเรานะคะ คนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความคล้ายกันอยู่ในบางเรื่องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของสภาพสังคมโดยรวมที่เขายังจะมีความแบบ ค่อนข้างจะ conservative อยู่ ถึงแม้ว่าความ conservative หรือความหัวโบราณนั้นอาจจะไม่ใช่แบบเรื่องเดียวกันประเด็นเดียวกันเป๊ะๆแต่มันก็ยังมีความแบบ หัวเก่าอยู่ความ conservative อยู่เงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เราคิดว่าแบบค่อนข้างจะเหมือนกันก็คือเรื่องของความเชื่อค่ะ แบบถือเก่งเชื่อเก่งอันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดีสีนั้นไม่ดีเลขนั้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นก็ยังแบบได้ยินได้เห็นกันอยู่แบบเรื่อยๆเหมือนอยู่เมืองไทยนั่นแหละ แล้วสิ่งไหนล่ะที่คนญี่ปุ่นทำแล้วคนไทยรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกจังเลย มีอะไรบ้างข้อแรกค่ะ เรื่องของการพูดคนเดียว พูดกับตัวเอง คือเรายกข้อนี้เป็นข้อแรกเลยเพราะเป็นอะไรที่ฝังใจมากๆ เพราะว่าตอนที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่แรก ๆ เรายังไม่รู้จักคนญี่ปุ่นดีเท่าไหร่ ไม่รู้จักที่นี่ดีเท่าไหร่ เราจะหน้าแตกกับเรื่องนี้บ่อยมาก <laughs> คือการพูดคนเดียวของคนญี่ปุ่นนะคะเขาจะไม่ได้แค่พูดในใจหรือว่าพูดเป็นคำสองคำหรือว่าคำอุทานอะไรเฉยๆนะ เขาจะพูดออกมาดังๆ พูดออกมาแบบเหมือนเขาคุยกับอีกคนหนึ่งเลยอะค่ะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราแบบบ่อยมากก็คือ เวลาเราอยู่ข้างนอกไปเดินเล่นข้างนอกอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงแรกๆที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะจะออกบ้านค่อนข้างบ่อย คือเราต้องการที่จะไปแบบเปิดหูเปิดตาไปดูว่าที่นี่มีอะไรที่นั่นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือตอนที่เรานั่งอยู่บนรถไฟหรือว่านั่งอยู่ในร้านกาแฟร้านอาหารอะไรบางอย่างเงี้ยค่ะ เรามักจะได้ยินคนที่นั่งข้างๆอะค่ะเขาพูดกับตัวเอง แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าการพูดกับตัวเองของคนญี่ปุ่นอะมันค่อนข้างจะเหมือนการพูดกับคนอื่นอีกคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเข้าใจว่าเขาอะพูดกับเรา <laughs> แล้วด้วยความที่ตามธรรมชาติของคนที่นี่อะเขาจะไม่ค่อยคุยกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่ แต่นี่ไงพอคนข้างๆพูดเราก็หันไปฮะ <laughs> หรือบางทีที่น่าอายไปกว่านั้นคือเราหันไปถามเขาแบบฮะพูดใหม่ได้ไหม <laughs> แล้วทุกครั้งเลยค่ะ คนญี่ปุ่นข้างๆเขาก็จะมีปฏิกิริยาแบบ ข้อต่อไปข้อที่2นะคะ คือพฤติกรรมของการเดินการปั่นจักรยานที่แบบคิดจะออกมาจากซอยก็ออกมาไม่ดูซ้ายดูขวา หรือว่าคิดจะเลี้ยวก็เลี้ยว คิดจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย โดยที่ไม่คำนึงว่ามันมีอันตรายไหม หรือว่ามันจะไปชนอะไรใครไหมอย่างเงี้ยค่ะ ปั่นจักรยานแบบซิ่งออกมาจากซอยเลยไม่มองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยค่ะ คือพบเจอได้ปกติของที่นี่คือเราคิดว่าด้วยความที่ญี่ปุ่นอ่ะมันมีความปลอดภัยสูงมากๆ ทั้งเรื่องของปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดภัยเรื่องของการจราจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รัฐองค์กรเอกชน องค์กรรัฐส่วนกลางอะไรต่างๆเนี่ยเขาเป็นส่วนที่คิดให้แล้ว คิดแทนแล้วว่าอย่างเงี้ยคือปลอดภัย ว่ารูปแบบเนี้ยคือปลอดภัย ว่าใช้ชีวิตแบบนี้อ่ะปลอดภัย ดังนั้นคนญี่ปุ่นทุกคนนะคะแบบ naturally เวลาเขาเกิดมาแล้วอ่ะเขาไม่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมากเท่าคนไทย ก็อันเนี้ยค่ะ อย่างที่เราบอกว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในความรู้สึกเรานะ เราคิดว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทุกๆคนควรได้รับอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไหนคนประเทศอะไร แล้วอย่างที่เรารู้ๆกันดีว่า ในประเทศไทยเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยมันไม่แน่นอนเลย มันสามารถมีอันตรายเกิดขึ้นกับเราได้แบบสารพัดอย่างเนี้ยค่ะ คือคนไทยเรื่องของการใช้ชีวิตและความปลอดภัยเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างเยอะ แต่สำหรับคนญี่ปุ่นนะคะอันตรายหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเมืองไทยอ่ะเขาก็จะมองว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ด้วยเหรอ หรือว่าแบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ แต่มันก็เกิดที่เมืองไทยใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันเราเป็นคนไทยที่โตมารายล้อมไปด้วยอันตรายต่างๆ หรือว่าข่าวเหตุการณ์ไม่ดีต่างๆเนี่ย พอมาเจอคนญี่ปุ่นเลี้ยวจักรยานซิ่งออกมาจากซอยเราก็แบบ ไม่มองซ้ายมองขวาเนี่ยหรอ หรือว่าการข้ามถนนอย่างเงี้ยค่ะ คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะเชื่อไฟจราจรเนาะ พอไฟเขียวปุ๊บให้ข้ามปุ๊บอย่างเงี้ยเขาก็จะข้ามโดยที่เขาไม่มองว่ารถหยุดหรือยัง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถในญี่ปุ่นแบบ 99.99% อ่ะเขาจะหยุดตามสัญญาณไฟค่ะ มันเลยทำให้คนสามารถแบบไฟเขียวปุ๊บก็เดินข้ามแบบกดโทรศัพท์แบบไม่มองซ้ายมองขวาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งด้วยความไทยของเราอะค่ะพอเราเห็นคนญี่ปุ่นทำแบบนั้นเราก็ตกใจเหมือนกันนะแรกๆเพราะว่าเรายังต้องมองอยู่เราต้องให้ชัวร์ก่อนว่ารถเขาหยุดจริงๆ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เราคิดว่าอันนี้เราเคยพูดในคลิปก่อนแล้วเนาะเรื่องของพฤติกรรมที่ขัดแย้งกันของคนญี่ปุ่น คือเรื่องของการแก้ผ้า <laughs> เรามีความรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นค่อนข้างขี้อาย แต่พอเป็นเรื่องของการถอดเสื้อผ้าหรือการโป๊หรืออะไรอย่างเงี้ย ระดับความอายของเขาอ่ะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเราสังเกตดูนะคะ ในเมืองใหญ่ๆที่มันจะมีผับบาร์อิซากายะเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ คือเราลองสังเกตคนเมาดูค่ะ คนญี่ปุ่นเวลาเมาอ่ะชอบแก้ผ้า
กับอีกเรื่องนึงค่ะ คือเรื่องที่เราจะเห็นได้บ่อยมากในหนังหรือในการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ที่ว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกอาบน้ำด้วยกัน ปกติแล้วครอบครัวไทยเนี่ยจะไม่ทำแบบนั้น คือส่วนมากครอบครัวไทยก็จะเป็นพ่อกับแม่หรือพ่อหรือแม่อาบน้ำให้ลูกอย่างเดียว จะไม่ได้แบบว่าอาบน้ำไปพร้อมๆกัน
ต่อมาข้อที่4ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบแอบสังเกตเองนะ เรามีความรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขา จะเดินตามทาง เขาจะไม่ค่อยเดินเป็นเวกเตอร์ ทั้งๆที่ถ้าสมมุติว่าเดินลัดหรือว่าเดินเป็นเวกเตอร์มันจะเดินง่ายกว่าถึงเร็วกว่า แต่เขาก็จะตามทางของเขาเป็นระเบียบของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสมมุติว่าถ้าเราดูแผนที่ใช่ไหมคะ แล้วสมมุติว่ามันก็มีทางเดินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เลี้ยวไปอย่างนี้ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราเดินลัดจากตรงนี้มาตรงนี้ได้ มันก็จะเร็วกว่าใช่ไหม แล้วตรงนี้มันก็เป็นเหมือนพื้นที่ park อะพื้นที่สวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถามเพื่อนว่าแบบเดินจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้เลยไหมล่ะ ลัดสวนเข้าไปเลย เขาก็แบบก็มีทางเดินให้แล้วทำไมไม่เดินไปทำไมต้องไปลัดด้วย เราก็แบบเอา คืออันเนี้ยถ้าเรามองว่าทำแล้วมันเป็นระเบียบดีมันก็ใช่นะ คือมันก็ทำให้บ้านเมืองเป็นระเบียบมากขึ้นทำให้คนเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อดคิดไม่ได้อะว่า เพราะความเป็นระเบียบความไม่แตกแถวแบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้ญี่ปุ่นทุกอย่างมันดูแบบเหมือน robot อะ ข้อที่5ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนญี่ปุ่นหรือรู้จักคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเข้าใจดีว่าเวลาเขาตื่นเต้นอะเขาจะตื่นเต้นแบบตื่นเต้นเว่อร์เวลาชมก็จะชมเว่อร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้จะเห็นได้ชัดในผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงเขาสามารถขึ้นเสียงสูงใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ขึ้นเสียงสูงแบบสูงมาก แล้วก็แบบออกท่าทางชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน หรือว่าในรายการทีวีอย่างเช่นรายการอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเวลาร้านเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟเขาจะโอ้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะแบบมันจะเวอร์ไปอีกขั้นหนึ่งเลยอะโอ้หรือว่าเวลาที่ชมใครอะค่ะ คือคนญี่ปุ่นอะเขาจะถูกสอนมาปลูกฝังมาว่าให้ชมทุกคนชมทุกอย่างอยู่แล้ว ดังนั้นมันค่อนข้างจะปกติค่ะ ถ้าเพื่อนญี่ปุ่นของเราชมเรา แต่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ปกติอะคือมันฟังดูเวอร์ไปหน่อยอะมันดูแบบ คือสารภาพตามตรงว่าเราแอบไม่เชื่อคำชมของคนญี่ปุ่น ก็เพราะมันเวอร์อะค่ะ มันใส่อารมณ์เวอร์ๆมันใช้คำพูดเวอร์ๆมันใช้น้ำเสียงเวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่น่าจะจริงใจนะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็แอบคิดในใจนะว่าแบบเฮ้ยเก็บความเวอร์วังไว้บ้าง เพราะว่าเผื่ออีก5นาทีต่อมาเจออะไรที่มัน ยิ่งใหญ่กว่านั้นน่ะจะได้แบบ เพิ่มระดับขึ้นไปได้ <chuckles> ต่อมาข้อที่6เป็นข้อที่ต่อเนื่องกันค่ะ ก็คือเวลาโดนชม จะต้องปฏิเสธ เช่น อุ๊ย ภาษาอังกฤษเก่งจังเลย เขาก็ต้องตอบว่า ไม่ค่ะ ไม่เก่งเลย ไม่ได้เลย หรือว่าแบบ อุ๊ย สวยจัง น่ารักจัง ก็จะต้องบอกว่า ไม่ค่ะ ไม่สวยเลย ไม่น่ารักเลย แต่อย่างเราอะ คือถ้ามีใครมาชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ หรือเรื่องอะไรก็ช่างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะขอบคุณ ซึ่งคนญี่ปุ่นก็จะแบบตกใจอะค่ะ ว่าแบบ โอ้ มันน่าจัง <chuckles> ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อเหมือนกันที่เราพยายามบอกคนที่มาเรียนภาษากับเราว่า ไม่ว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณเก่งหรือว่าไม่เก่งยังไงก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาชมเนี่ยให้บอกขอบคุณไปห้ามปฏิเสธ เพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีผลต่อ subconscious ของเรามากอะค่ะว่าถ้ายิ่งเราบอกตัวเองว่าเราไม่เก่ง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  ไม่สวยไม่สวยไม่สวย ไม่น่ารักไม่น่ารักไม่น่ารักอย่างเงี้ยคำพูดที่เราเที่ยวย้ำกับตัวเองทุกครั้งบ่อยๆอะค่ะ มันก็จะเป็นคำที่สะท้อนออกมาเป็นตัวของเราให้คนอื่นได้เห็น ถ้ามีคนมาชมว่าภาษาเราดี แล้วเราบอกว่าไม่ค่ะภาษาเราไม่ดี เราบอกตัวเองเรื่อยๆว่าภาษาเราไม่ดี ไม่เก่ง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  เราก็จะไม่เก่งอย่างนั้นอะไปเรื่อยๆ ต่อไปข้อที่7ค่ะนี้สั้นๆเนาะเป็นสิ่งที่เราสังเกตมาแบบ หลายปีละก็คือคนญี่ปุ่นไม่ค่อยดื่มน้ำคือเขาจะชอบดื่มเป็นชาเป็นกาแฟแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราอยู่กับคนญี่ปุ่นแบบ1 afternoon 1 กลางวันอย่างเงี้ยค่ะ เที่ยงถึงประมาณ6โมงอะเขาสามารถไม่ดื่มน้ำเปล่าเลยอะได้ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเราคนเดียวหรือเปล่าที่สังเกตเรื่องนี้นะคะ แต่เราเป็นคนที่กินน้ำเยอะ ออกไปไหนก็ต้องพกขวดน้ำไว้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ มันทรมานคนอย่างเรามากเลยนะ เพราะว่าเวลาเราไปกินร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ บางทีบางร้านอะเขาไม่ได้เสิร์ฟน้ำเปล่า เขาเสิร์ฟแบบเสิร์ฟน้ำชา เสิร์ฟชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย ก็มาแบบแก้วเล็ก ๆ อย่างเงี้ย แต่สังเกตว่าเพื่อนญี่ปุ่นที่ไปกับเราอะเขาไม่ได้ต้องการน้ำเพิ่มอะเขาก็คือให้มาแค่นี้ก็คือแค่นี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อที่ 8 ค่ะ เรื่องของความเป็นส่วนตัวที่สูงมาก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 คือหลาย ๆ คนอะจะบอกว่าฝรั่งคนตะวันตกอะเขามีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง อ่ะอันนั้นก็จริงใช่ไหมคะเขามีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงกว่าคนไทยบ้านเราอยู่แล้วแหละ แต่ให้ลองมาเจอคนญี่ปุ่นก่อนค่ะ ฝรั่งที่บอกว่าความเป็นส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยมาเจอคนญี่ปุ่นแล้วแบบฝรั่งไม่สูงนะ สังเกตได้จากมาตรการ privacy ของญี่ปุ่น อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับของเกาหลีที่ว่าสมาร์ทโฟนที่ขายในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ใช้กันในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่สามารถปิดเสียงกล้องได้ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการแอบถ่ายค่ะ คือไม่ว่าจะปิดเสียงโทรศัพท์แล้วจะยังไงก็แล้วเสียงกล้องเนี่ยไม่สามารถปิดได้ หรือว่าการที่เราจะโพสต์อะไรลงในโซเชียลมีเดียเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาก็จะถามกันก่อนทุกครั้งค่ะ ก่อนที่จะโพสต์ เพราะว่าเขาไม่สามารถอยู่ดีๆก็โพสต์ลงไปได้เลย แล้วก็แบบแท็กเพื่อนๆกันสนุกสนานอะไรเงี้ยคือไม่ได้ ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นรุ่นเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะไม่ค่อยถือเท่าไหร่ แต่พอโตมาสักนิดนึงเริ่มมีหน้าที่การงานเงี้ยค่ะ เขาจะยิ่งมีความซีเรียสมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเรื่องส่วนตัวของคนญี่ปุ่นนะคะคือถ้าไม่สนิทกันจริง ๆ เขาก็จะไม่ถามกัน ซึ่งสำหรับเราอะแรก ๆ เราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็ประหลาดดีเนาะเพราะว่าคนไทยเรา friendly กับทุกคนไงทุกคนคือเพื่อนทุกคนคือครอบครัว ต่อไปนี้ข้อที่ 9 ค่ะ อันนี้ก็เหมือนข้อไม่กินน้ำเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราสังเกต คือคนญี่ปุ่น ไม่อาบน้ำตอนเช้า ไม่ว่าคืนก่อนหน้านั้นน่ะจะไปเที่ยวหนักแค่ไหนจะเมาหนักแค่ไหนหรือว่าจะตัวเหม็นจากกิจกรรมตอนกลางคืนมากแค่ไหนเนี่ยตื่นเช้ามาเขาก็ไม่อาบน้ำคือคนญี่ปุ่นเวลาอาบน้ำเขามักจะอาบกันตอนเย็นค่ะแล้วก็ตอนเช้ามาก็แค่แบบล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแค่นั้นเองซึ่งในเวลาปกติอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนไหนอาบน้ำไม่อาบน้ำใช่ไหมคะแต่ทุกคนคะอย่าลืมว่า summer ที่เนี่ย โอ้โห มันร้อนมากแล้วคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะในจังหวัดใหญ่ๆอย่างโตเกียวแล้วก็จังหวัดรอบๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเดินทางด้วยการใช้รถไฟ รถไฟญี่ปุ่นในช่วง rush hour ใน summer เป็นรถไฟที่แบบฝันร้าย <laughs> มันคือฝันร้ายอ่ะ อันนี้คือยืนยันนั่งยันนอนยันเอาทุกอย่างมายันเลยนะว่า อันนี้เราดอกจันไว้นะคะว่าไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของ generation หรือเปล่าเพราะว่า generation เก่าๆเนี่ยเขาอาจจะนิยมแบบประหยัดน้ำประหยัดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนรุ่นใหม่เพื่อนๆเราเขาก็อาบกันนะ แล้วก็ข้อที่10ค่ะคือเรื่องที่คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยแคร์เรื่องนอกประเทศเท่าไหร่คือสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยอะไรที่อยู่พ้นทะเลอ่ะอยู่นอกเกาะญี่ปุ่นอ่ะเป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยสนใจแต่สำหรับที่ไทยอะค่ะอย่างเช่นในทีวีไทยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีถ่ายทอดสดบอลยูโรบอลจากฝั่งยุโรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ที่ญี่ปุ่นอะคือมันไม่ได้หากันง่ายๆขนาดนั้นนะคะคือมันไม่สามารถแบบว่าเปิดทีวีไปช่องไหนก็มีถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าข่าวเหตุการณ์อุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดในต่างประเทศเงี้ยค่ะส่วนมากเขาก็จะมีรายงานกันมาแค่ครั้งเดียวว่าแบบอันนี้เกิดขึ้นนะแล้วก็จบๆกันไปแล้วก็อย่างที่เราเคยบ่นไปใช่ไหมคะว่าหนังต่างประเทศเนี่ยหลายๆเรื่องหรือว่าบางเรื่องเนี่ยเข้าค่อนข้างช้าช้ากว่าที่อื่นแบบเป็นต่ำๆก็เป็นหลักเดือนแล้วก็มาถึงข้อ11ค่ะใกล้จบแล้วก็คือเรื่องของจิตสำนึกในการทำงานค่ะว่าเราจะต้องเกิดมาเพื่อทำงานดูอย่างง่ายๆเลยในออฟฟิศที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาก็จะแข่งกันมาก่อนใครมาเช้ากว่าก็จะยิ่งดีอยู่นานๆจนถึงดึกที่สุดกับคนสุดท้ายอย่างเงี้ยก็จะยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้มันก็ค่อนข้างจะสุดโต่งเนาะแตกต่างจากวัฒนธรรมตะวันตกคือคนตะวันตกเนี่ยค่ะเลิกงาน6โมงพอ6โมงติ้งอย่างเงี้ยเขาก็ปิดแล็ปท็อปกลับบ้านใช่ไหมแล้วมันก็สุดโต่งต่างกันไปอีกนะคะกับคนไทยคนไทยอ่ะเลิกงาน6โมงใช่ไหม5:50 5:55นี้แบบเก็บของนั่งรอขึ้นรถกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะแต่เราคิดว่ามันประหลาดแล้วมันก็น่าสนใจดีคือเรื่องของสีค่ะคนญี่ปุ่นจะเรียกสีเขียวว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิดค่ะ Blue is the new green ค่ะของคนญี่ปุ่น <laughs> คำว่าสีเขียวหรือ green จริงๆแล้วในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันคือมิโดริแล้วก็สี blue เนี่ยค่ะก็คือเอาไฟจราจรสีเขียวเนี่ยค่ะเขาจะเรียกเป็นเอาเขาจะไม่ได้เรียกว่ามิโดริหรือว่าชื่อเมืองทางตอนเหนือใต้ฮอกไกโดอย่างเงี้ยค่ะอาโมริโมริก็คือป่าใช่ไหมคะแล้วก็เอาคือป่าสีน้ำเงิน แต่จริงๆ ถ้าให้แปลเป็นภาษาอื่นก็คือป่าสีเขียวนั่นแหละค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของคนญี่ปุ่นที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆดี ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนนะคะที่เจอสิ่งที่นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยหรือว่าเจอในสิ่งเดียวกัน หรือว่าคิดว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะมาทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็อาจจะมีวันเสาร์ด้วยนิดหน่อยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย